สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มและสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 18 มกราคม พศ 2565 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ GU สำหรับกราฟ GU ค่ะนะคะ แท่ง day จบเรียบร้อยค่ะ จบแดงนะ อย่างที่บอกว่า GU จะมีโอกาสลงมาเจอรับแล้วจะดันราคาขึ้นไปที่ต้านนะคะมีโอกาสลงมาเจอรับแล้วดันราคาขึ้นไปที่ต้าน แต่เมื่อวานยังไม่ถึงแนวรับนะคะ ไปดู H4 สักนิดนึงค่ะ H4 นะคะมาถึง area แนวรับเล็กค่ะ แสดงว่านะคะบางทีก็อาจจะมาถึงที่นี่แล้วขึ้นเลยหรือเปล่า อันนั้นเราไปว่ากันนะคะในรายละเอียด แต่ว่าเนื่องจากแท่ง day นั้นมีแรง sell อยู่นะ ไปดูที่ time frame H1 สักนิดนึงค่ะ time frame H1 ค่ะ time frame H1 นี่ถ้าดูแล้วคือกราฟนะคะมาหยุดที่ area แนวรับนะคะ แนวรับตรงนี้แล้วประมาณว่าเขาน่ะขึ้นต่อไม่ได้ แสดงว่าวันนี้นะคะ GU จะมีโอกาส 1 ยกตัวขึ้นไปที่ต้านเดิมเมื่อวานนะคะยกตัวขึ้นไปที่ต้านเดิมเมื่อวาน ถ้าขึ้นต่อต้านนี้ไม่ได้จะนะคะเป็นทองม้วนขออภัยเป็น GU ม้วนมาฝั่งนี้ ไม่ใช่ทองอันนี้คู่ GU เนาะนะคะอาจจะเป็น GU ม้วนมาฝั่งนี้ และถ้าฝั่งนี้ลงต่อไม่ได้ค่อยอาจจะมีการราคาขึ้นอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยไปว่ากัน หรือเขานะคะจะขึ้นไปต้านบนเลย หรือเช่นพาร์ทขึ้นวิ่งขึ้นมาต้านบนเลย แล้วก็นะคะย่อแล้วขึ้นแบบนี้ อันนี้เขียนให้ดูเลยนะคะบางครั้งที่โค้ชแพมเขียนเส้นเนี่ยนะคะโค้ชแพมเข้าใจนะคะในรายละเอียดของการวิ่งของกราฟนะคะแต่บางคนคิดไม่ออก อันนี้ยกตัวอย่างให้ดู ถ้าเป็น VIP เนี่ยโค้ชแพมจะเขียนให้จะขีดให้ และก็มีการอัปเดตกราฟระหว่างวันนั่นแหละคือการวิ่งของกราฟรูปแบบ pattern ทิศทางการวิ่งของกราฟที่โค้ชแพมจะส่งให้ VIP ซึ่งเมื่อวานก็มีการอัปเดตกราฟทองอยู่ 3 2 3 ช่วงนะคะแล้วก็มีการส่งคลิปเข้าไปมีคำแนะนำตลอดเวลาสำหรับลูกศิษย์ที่เรียนคอร์สนะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ทักมาที่ ID Line PAMMY เลข95ตัวต้องการให้โค้ชแพมโค้ชธนโรจน์เป็นโค้ชเป็นครูในการแนะนำการเทรด Forex และก็ให้วิชาให้ความรู้ และสำหรับใครที่สนใจเรียนแบบเจอตัวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นเหนือนะคะอีกครั้งนะคะหลังจากที่ขึ้นเหนือเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาขอนแก่นเหมือนเดิมนะคะสำหรับคอร์ส private เทรดทองทุก time frame จะจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันเสาร์นี้ เรียนเสาร์อาทิตย์ 2 วัน พาเทรดอีก 2 วันนะคะพอๆกับการไปทริปกับโค้ชเลยนะคะอยู่ด้วยกันกับโค้ช4 วันสำหรับใครที่สนใจเรียนทักมาที่ ID Line PAMMY เลข95ตัวสำหรับใครที่พร้อมนะคะเพราะว่าคนที่พร้อมที่จะเรียนแล้วเข้ามาเรียนก่อนรู้ก่อนทำกำไรได้ก่อนนะคะสำหรับใครที่มาทีหลังต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าโค้ชไม่ได้เปิดคอร์สตลอดเวลาโอ้ขอบคุณค่ะนะคะ โค้ชแพมจะไม่ได้เปิดคอร์สทุกๆเดือนนะคะสำหรับ private นี้จะประมาณ 3 เดือนจัดครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าท่านเข้ามาก็อาจจะต้องเรียนรู้ก่อนแล้วรอเจอโค้ชแล้วก็เรียนนะคะอาจจะเรียนคลิปพื้นฐานไปก่อนสำหรับคอร์ส private นั้นคุ้มนะคะเพราะเรียนพื้นฐานให้นะคะให้คลิปวิดีโอห้องเรียนพื้นฐานฟรีซึ่งห้องเรียนพื้นฐานปกติอยู่ที่ราคา 24,000 นะคะสำหรับใครที่เรียนเจอตัวอยู่ที่ราคา 79,000 ใครที่นะคะเป็นลูกศิษย์เก่าเรียนเจอตัวคอร์ส private ที่ราคา 69,000 และสำหรับใครที่เรียนออนไลน์นะคะลูกศิษย์ต่างประเทศอยู่อเมริกาต้องการเรียนออนไลน์ก็สามารถเรียนได้นะคะในราคา 55,555 บาทค่ะได้เรียนระบบเทรดได้รับคำแนะนำการเทรดและได้อัปเดตการเทรดทองอย่างบางเช่นบางวันโค้ชแพมไม่ไปที่เพจแม่บ้านเทรด Forex คุณก็จะได้อยู่กับโค้ชแพมเหมือนอยู่บ้านคุณโค้ชแพมส่งนะคะข้อความส่งจุดเข้าทำกำไรให้ถึงคุณให้คุณถึงบ้านเลยนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งข้อ